นี้นะครับคุณ
คุณคุณเลชาติ
กุลชาตินะฮะส่งให้ต่อกับคุณณัฐนาถปริขิตานนท์ครับผมนะฮะคุณณัฐนาถปริขิตานนท์เป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ สรุปวันที่เท่าไหร่
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดิฉันบอกประวัติเดี๋ยวมาบอกพ่ออย่าเพิ่งออกไปนะ
พ่อบอกว่าพ่อจะวิ่งตามขบวนมาด้วย <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณคุณณัฐนาถนะคะเป็นคนกรุงเทพมหานครค่ะอยากส่งกำลังใจ ร่วมเชียร์นักกีฬานะคะไปแข่งขันโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ เพื่อไปคว้าชัยชนะมาตามกำลังความสามารถของตนเองจะสามารถทำได้นั่นก็คือการวิ่งค่ะ นายณัฐนาถนะคะบอกว่าผมชื่อเล่นว่าป๋อมครับเกิดที่กรุงเทพมหานครแต่เดิมปู่กับย่าของผมเป็นคนชาวอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
เมื่อสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีด้านวิศวกรรมศาสตร์แล้วจึงได้ตัดสินใจกลับมาทำงานและอาศัยอยู่ที่อำเภอบางสะพานนี่ระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีซึ่งอำเภอบางสะพานนี่เองครับเป็นบ้านเกิดของร้อยตำรวจเอกพเยาภูลธรัตน์ฮีโร่โอลิมปิกเหรียญทองแดงมวยสากลสมัครเล่นคนแรกของประเทศไทย
เก่งมากนะฮะเออ
เออที่เราอ่านไปไงที่เราอ่านคุณพเยาไปไง
ใช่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 
คุณพเยานี่เป็นแบบว่าคุณพเยานี่เป็น
เออ
เป็นอะไรนะคะคุณพเยา
เป็นเป็นเป็นอะไรครับ
เป็นนักมวยสากลคนแรก
อ๋อโอเคพัทลุงสิบเอ็ดถึงสิบสองเมษาเหรอครับใช่ไหมใช่ พ่อจะตามมาวันที่หกไม่ได้ครับหกยังอยู่นครศรีธรรมราชอยู่เลย พ่อตามจากพัทลุงถึงทุ่งสงเลยไม่ได้ไม่ได้ เอ่อคุณโอปอขอบคุณครับพ่อ พ่อรอรับลูกไปรับยาเหรอ
<laughs> เขารู้ว่า
<laughs> บ้าบอ ไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ยังเหลือผู้ที่จะมาร่วมวิ่งธงอีกสี่ท่านด้วยกันนะครับ
สีตันสุดท้ายวิ่งชนแก้วมาอีกแล้วว่าวิ่งชนแก้ว
ใกล้แล้ว
พิธีกรทานข้าวหรือยังมีทานขนมกรุบกริบนะคะแล้วก็ชาวบ้านสองข้างทางนำขนมมาให้เยอะแยะเลย
ทานแล้วครับ ใช่
ล่าสุดคือไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลาราชประสงค์ แม่แจ๋ว
อ๋อ จำแม่นมาก
แม่แจ๋วไก่ต้มน้ำปลาราชประสงค์ น่ารักมากขอบพระคุณมากนะครับ ชุมพรฝนตกวันนี้เขาเป็นการตกชะล้างฮะตกชะล้างออกไปก่อน
รอพวกเรา
อ่ารอพวกเราพอพวกเราไปปุ๊บจะตกอีกทีหนึ่งเพื่อล้างสิ่งไม่ดีออก
คุณคนเดียว
เฉพาะแค่เรานะเฉพาะแค่เรานะเฉพาะแค่เราไม่เราใช้คำว่าเราอยู่
หมายถึงคุณคนเดียวอย่าเอาดิฉันไปด้วย อ่า
คุณจะเป็นกระจั่วหรือจะเป็นอะไร
ดิฉันเป็นกระจาบ
โอเคกระจับนะฮะ เอ๊ะวันนี้ พี่สาวผม ไม่เข้ามาดูเลยอ่ะ
คุณอะไร
คุณจ้าโอ
เออ
เขาเกิดอะไรขึ้นกับแผลเขาหรือเปล่า
คุณนิตยาก็ยังไม่มาเลยนะ
คุณนิตยานิตยาคุณนิตยามาอยู่ตอนเช้าไง
อ๋ออยู่ตอนเช้า
เออคุณนิตยามาอยู่ตอนเช้า สู้ๆนะขอบคุณครับอีกสี่ท่านครับคุณสิริพร ใกล้ละใกล้ละ ใกล้จะเป็นลมแล้วฮะ
เราน่าจะเสร็จสองทุ่มพอดี
ใกล้แล้วใกล้ละ
อ๋อใกล้เสร็จละ
ใกล้จะน็อกแล้วฮะ ใกล้ละใกล้ละ
เสียงดิฉันนะคะตอนนี้คือแบบว่าเสียงเพลงดังกลบเสียงดิฉันไปแล้วอะ
ใช่ครับ
ได้ยินนะยังได้ยินเสียงดิฉันอยู่มา
ค่อยๆเออผมขอ ผมว่าผมต้องหยุดหยุดใช้เสียงก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไม่มีเสียงเลยนะ
แต่เราใกล้เสร็จแล้วนะ
ใช่เราก็จะใช้ใช้นี่ไงเราก็จะแนะนำให้ทุกคนไง
เรา เราต้อง
เออมากินกล้วยตากพิษโลกนะพิธีกรพี่หนูพี่หนูอยู่พิษณุโลกเหรอครับ พิษณุโลกผมไม่ได้ไปนะฮะเดี๋ยวมีพี่อีกท่านหนึ่งไปนะฮะ วันที่หกวันที่หกวันที่หกถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่ครับคุณพ่อ
พ่อจำผิดวันที่หกใช่ไหมนครใช่ไหม
เอาแล้ว พ่อเล่น เฟซบุ๊กแล้วเข้าทุกชั่วโมงแน่นอน
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่วันที่หกพ่อแต่ว่าคุณพ่อครับไม่น่าจะรอดครับคุณพ่อ ไม่น่าจะรอดในที่นี้คือหมายถึงว่าลูกไม่น่าจะมีชีวิตรอดจนถึงช่วงเย็นนะครับน่าจะตุยก่อน
เอาเบอร์เอาเบอร์พ่อไปคุยไหม
<laughs> เออพ่อมีเบอร์กันอ่ะทำไมไม่โทรอ่ะ
พ่ออยากมีส่วนร่วม
ทำมาให้หน่อยทำมาฝากทีมงานหน่อยไก่ก่อนแล้ว ทำมาฝากทีมงานหน่อย
เพราะ พ่อบอกสร้างงานอีกละ
ใช่น้ำขิงช่วยได้พิธีกร
จริงเหรอ
หลายหลายแล้วฮะ
ไม่แต่เนี่ยเราหาน้ำขิงไม่ได้แล้วไงตอนเนี้ยอดเลยน้องตั้ม
หลายขิงแล้วครับ ขิงก็ขิงก็เอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ต้องแบบพักผ่อนจริงๆ
คุณพ่อสู้ๆจะตามไปได้คุณตั้มระวังเออคุณพ่อจะตามไม่ได้เลย
ไก่ เออใช่คุณเพชรเอาไงดีคุณคุณพ่อจะตามผมไปให้ได้เลยอ่ะ
เออ ตอนนี้เหลืออีกสี่คนนะคะ
อ่าคุณเพชรคุณเพชรพอจะมียาสลอดแนะนำไหม
เอาให้คุณพ่อกิน
ให้คุณให้ผมกิน
คุณคุณเห็นอะไรไหมอยู่บนหัวคุณอะ
อะไรเหรอ
นรก
อ๋อท่านโทษนะฮะตอนนี้นรกเลยอกผมมาแล้วฮะ
เอา ใกล้จะท่วมหัวแล้วนะ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละหยอกหยอกหยอกผมชอบแกล้งพ่อครับ
คุณพ่อน่าลงมาแปะ
แต่พ่อแต่พ่อก็จะเกลียดผมนะฮะ หยอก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 พ่อรักแหละ
พ่อเก็บมาจากถังขยะปะเนี่ย คุณตั้มไปแล้วนะโดดรถลงไปแล้ว อ่ะ สี่คนสุดท้าย ของวันนี้หนึ่งร้อยหนึ่งคน หนึ่งร้อยหนึ่งคนนะวันนี้ เราพูดกันมาสิบ สิบกว่าชั่วโมงเราอยู่ทุกท่านมาสิบห้าชั่วโมง
อยากกินมังคุดคัดนะครับพ่อ <laughs> สั่งพ่อทุกอย่าง
คือขอใครไม่ได้แล้วต้องขอพ่อแล้ว
เออขอใครไม่ได้ขอพ่อเราจะผ่านหน้า เอ่อ วัดพระธาตุหรือเปล่าฮะ ถ้าผ่านคือผมอยากกิน อยากกินไก่กอส่งมาเมืองนนท์ด้วยครับคุณพ่อนรงค์เอาแล้วพ่อได้เพื่อนแล้วเอาไงดีวะ <laughs> พ่อมาคุยทุกวันแน่เลยอะ <laughs> กินน้ำร้อนกันดีกว่าไม่ไหวละ
พอได้เพื่อนแล้ว ตอนนี้ส่งธงแล้วนะคะ ปรบมือให้กับคุณ
ณัฐนาถนะครับ และส่งต่อให้กับคุณชาวลิตพลายน้อยครับ